สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำหมูกรอบผัดพริกเกลือนะครับเป็นเมนูที่ข้าวต้องหมดหม้อกันอีกแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเราไปเตรียมเครื่องผัดพริกเกลือกันเลยครับแอดจะใช้เป็นกระเทียมห้าสิบกรัมปั่นหรือสับกระเทียมให้ละเอียดกันเลยครับเพื่อนๆ พริกจินดาแดงเขียวห้าสิบกรัมซอยพริกกันเลยครับ เรามาตั้งกระทะเทน้ำมันเตรียมผัดหมูกันต่อเลยครับ นำกระเทียมลงผัดให้เหลืองหอมกันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อเราผัดกระเทียมเหลืองหอมดีแล้วแอดจะใส่เป็นหมูกรอบสามร้อยกรัมนะครับผัดส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปปรุงรสชาติกันต่อเลยครับแอดจะใช้เป็นผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงอร่อยนัวครึ่งช้อนชาผัดส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา พริกจินดาแดงเขียวซอยที่เราเตรียมไว้ ต้นหอมซอย ผัดส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วครับหมูกรอบผัดพริกเกลือของเรามีสีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยครับเพื่อนๆ เรามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีซอยตามต้องการได้เลยนะครับ มามามาหมูกรอบผัดพริกเกลือของเราด้วยกันครับเพื่อนๆมาหมูกรอบกันครับ